เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวสิ่งสำคัญคือการรักษาความปลอดภัยให้กับตนเองและผู้อื่นการมีความรู้และปฏิบัติตามวิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นจะช่วยลดความเสี่ยงจากอันตรายได้อย่างมากนี่คือ 5 วิธีที่ควรปฏิบัติ 1. หาที่กำบังทันที เมื่อรู้สึกว่าพื้นเริ่มสั่นสะเทือนให้ หมอบลง กับพื้นทันที กำบังตัวเอง โดยใช้โต๊ะหรือเฟอร์นิเจอร์แข็งแรงป้องกันศีรษะและลำตัวหากไม่มีที่กำบังให้ใช้มือป้องกันศีรษะและนอนคว่ำใกล้กำแพงภายในอาคาร เกาะไว้ให้แน่น จับโต๊ะหรือที่กำบังไว้เพื่อป้องกันการเคลื่อนที่ของสิ่งของ หมายเหตุ หลีกเลี่ยงการวิ่งออกจากอาคารในทันที เพราะอาจเกิดอันตรายจากสิ่งของที่ตกลงมา 2. อยู่ห่างจากกระจกหน้าต่างและวัตถุที่อาจล้ม ในระหว่างเกิดแผ่นดินไหวให้ระวังสิ่งของที่อาจล้มหรือแตกเช่นชั้นวางของกระจกหรือโคมไฟ หากรู้สึกว่ามีสิ่งของขนาดใหญ่ใกล้เคียงให้พยายามขยับตัวไปยังตำแหน่งที่ปลอดภัยกว่า 3. อย่าใช้ลิฟต์ หากอยู่ในอาคารสูงอย่าพยายามใช้ลิฟต์เด็ดขาด เพราะลิฟต์อาจเสียหายหรือหยุดทำงานกระทันหัน ซึ่งอาจทำให้คุณติดอยู่ภายใน ใช้บันไดหนีไฟแทนและระมัดระวังขณะเดินบนบันได เพราะอาจมีเศษวัสดุตกลงมา 4. หากอยู่นอกอาคารให้หาที่โล่ง หากอยู่นอกอาคารให้รีบวิ่งไปยังพื้นที่โล่งเช่นสวนสาธารณะสนามหรือลานจอดรถเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งปลูกสร้างต้นไม้ใหญ่หรือเสาไฟฟ้าที่อาจล้มทับ อย่าเข้าใกล้รถยนต์หรือสิ่งกีดขวางเพราะอาจเป็นอันตรายจากแรงสั่นสะเทือน 5. ระวัง after shock หลังจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ after shock อาจเกิดขึ้นตามมาซึ่งอาจทำให้อาคารหรือโครงสร้างที่เสียหายแล้วพังลงมาได้ ให้เตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนีหรือหาที่กำบังใหม่อยู่เสมอหากพบว่าสถานการณ์ยังไม่ปลอดภัย ข้อแนะนำเพิ่มเติม เตรียมกระเป๋าฉุกเฉินสำหรับเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงน้ำอาหารแห้งไฟฉายแบตเตอรี่สำรองและยาสามัญประจำบ้าน ศึกษาแผนการอพยพของอาคารหรือชุมชนที่คุณอาศัยอยู่ ฝึกซ้อมวิธีการตอบสนองต่อเหตุแผ่นดินไหวอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้สามารถปฏิบัติได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การเตรียมตัวและปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ